เพชรเมืองศรีทีเด็ด99ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเกือบ2 เดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่
ทีเด็ด99ครับ
ใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็มีเยอะครับมีราชศักดิ์มีเพชรรุ่งเรืองครับมี
ก็คือ
ยอดอีทีครับ
เพื่อตัวใหญ่เนาะช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ปีนี้19 ครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูง172ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณ66 67ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือครับ
แล้วอย่างวันนี้เราเจอกับ เพชรนพเก้า ยังไม่เคยเจอกันแน่นอนเป็นไฟต์แรกเลย
ยังครับ ไฟต์แรกครับ
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาปะ
ก็ดูอยู่ครับเคยเห็นพี่แกต่อยอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
ก็น่าจะฝีมือเหมือนกันครับ
แล้วอย่างวันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็ไปเรื่อยครับตามสไตล์ของตัวเองครับ
ก็ไปตามสไตล์นะแล้วเรามาเข้าเวรแทนด้วยเรารู้ตัวกี่วัน
ครับ ก็รู้3-4 วันครับแต่
3-4 วันแต่จริงๆเรามีรายการของเราอยู่แล้วเราก็ซ้อมปกติอยู่แล้วใช่ไหมแต่นี้ว่ามันลดลงมาก็เลยยังไม่ทันได้เร่งอะไรมากมายแต่ก็พร้อมแน่นอน
ใช่ครับ ใช่ครับ พร้อมครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ต่อยที่ช่อง7ครับ
ช่องเจ็ดวันนั้นเราเจอกับ
ยอดวิทยาครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้ครับ
ออกพลาดแพ้คะแนนมา
ครับ
วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ต่อย134ครับวันนั้น
วันนี้ต่อย 133ขีดเข้าไปสอบแล้วเป็นไงน้ำหนัก
33ครับ ก็เกินอยู่ประมาณ 0.2 0.3 ครับ
โอ้สบายสบายเดี๋ยวเดินไปเดินมานี่ผ่านแล้วเนาะร่างกายตอนนี้ 100%
ก็เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยนะสมบูรณ์แข็งแรงเรียกว่าเย็นนี้พร้อมแจ้งเกิดหรือเปล่า
พร้อมแจ้งอีกครับ
เพราะวันนี้ต่อยคู่สองช่องทู
ครับ
วันนี้ถ้าไม่เกิดตั้งแต่แย่แล้วนะต้องเกิดแล้วนะ
ครับ
เราต่อยมารวมทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วประมาณ
ก็จะเกือบ300แล้วครับ
เราคนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวศรีสะเกษช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับทำเต็มที่ครับ
เต็มที่แน่นอนครับผมขอบคุณมากน้องชายครับ